สวัสดีพ่อพี่น้องสู่ผู้สุคนครับผมมื้อนี้ผมภูมิไทบ้านนะครับ พี่น้องเอามื้อนี้ครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้เฮาไปหาอยู่หากินครับ ตอนเช้านี่เฮาก็ไปยามมาแล้วครับมื้อนี้เฮาก็ได้ปลาไหลนะครับ ฝากทุกท่านไปเบิ่งใน YouTube ของช่องภูมิไทบ้านนะครับเนาะ มื้อนี้ครับคลิปนี้ผมก็สิเอาลง TikTok ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับเนาะเอาติดตามครับพี่น้องเอา
ว่าบัดนี้
มันครับปลาไหลเฮานี่โอ้ มื้อนี้ภูมิไทบ้านคนโชว์ฝีมือเองครับ นะครับไหลแล้ว
ไหลมาเทมา
ไหลมาเทมาบ่
เนี่ย
อืมนั่นแหละครับผมมันนี่ยังในเกียร์ข้าวมั้งครับนี่
สิ่งที่ต้องการ
<laughs> ไอ้พอดีพอคั่วเฮาข้าวปลาไหลนะครับเนาะเฮาก็ต้องมีน้ำชาอีสาน
ล้างมือก่อน เอ้ยพอข้าวนี่
อันนี้คือน้ำชาอีสานนะครับถ้าเป็น ไอ้ สมุนไทยบ้านนี่ยังไงไอ้ไทยบ้านเดอะซีรีส์ก็เขาจะว่าหัวปลาคอนะครับเนาะ ทางเสียนลัง อันนี้อันนี้ไทยบ้านก็เอิ้นว่าทางบ้านผมก็เอิ้นว่าน้ำชาอีสานนะครับเนาะ โอ้ สารคามน้ำตองๆมันบ่แล้วท้องเสีย
ฮะ
แต่ว่าน้ำบ่ต้องอาบมันบ่ครับ
โอ้หันเป็นจังซี่กี่โดนเติบอยู่น่ะจังสิพอกันน้ำ อากาศ
หนาวครับมื้อนี้มื้อนี้อากาศหนาวหนาวครับมื้อนี้พี่น้อง ครับผมมื้อนี้ผมก็สิมาบอกวัตถุดิบนะครับเนาะมื้อนี้ของเฮาก็สิมี พริกแห้งนะครับเนาะพริกไทย กะเพราใบยี่หร่าครับผสมกันนี่แหละครับ แล้วก็กระเทียมหอมใหญ่ แล้วก็พริกแกงครับแล้วก็ กระชายนะครับเนาะนะครับผมภูมิไทบ้านก็สิตำแล้วครับพี่น้องเอา ภูมิไทบ้านขอตำเครื่องก่อนนะครับอันนี้คือ วัตถุดิบที่ภูมิไทบ้านที่ใส่กับผัดเผ็ดปลาไหลนะครับเนาะนี่ครับอันนี้คือปลาไหลเฮา งวดปลาไหลพันไม้ครับโอ้ยบ่แม่นครับหัวปลาคอหน่อยครับพี่น้องผัดใส่กันนะครับนี่ มื้อนี้คนหลายครับพี่น้องนี่ครับอันนี้ปลาไหลเฮานะครับเนาะ เอาครับมื้อนี้ภูมิไทบ้านขอตำเครื่องจากข้าวก่อนนะครับขั้นตอนแรกเราก็ทำการลวนน้ำข้าวของปลาไหลก่อนครับนี่ภูมิไทบ้านเฮ็ดสูตรกรอบด้วยครับพี่น้อง เอาครับผมพี่น้อง เอาสิทอดมันกรอบๆครับ
แล้วทำไงยังเหรอเอามาเสียง ไปเป็นพี่น้องเป็นเสียงออก บ่ปุ้ย
ตำบลเขาอำเภออำเภอเขาจังหวัดนี่นะ จังหวัดเขาเขตไปพุ่นน่ะ
ต้องจับฉลากหรอก
กันวางกันเนี่ยนี่เอา
หลังจากทอดสีกรอบๆหน่อยแล้วครับผมก็เจียวขึ้นครับแต่ผมอยู่มาผัดแดงเลยมันเฮา
หนึ่งได้
โอ
อื้
โมแมนตัวนี้
ม
โอ้ นี่ครับ ที่เข้าอีกครับพี่น้องใส่ลงไป
พอแล้ว ผัดเผ็ดต้องเผ็ดเป็นเผ็ด
บ่เผ็ดเองเด้เด้ของแท้เด้เด้
เนี่ย ผงชูรส
ซอส น้ำตาลอันนี้คือน้ำตาลครับ
ใส่หยังใส่ใส่หยังไงก่อนพุ่มในบ้าน
ผงชูรสน้ำตาลซอสไปแล้วครับ
น้ำมันหอย
ซอสหอยครับเนี่ย
ตายมันเลย
เอาใส่หอยหยังที่ใส่ถุง
<laughs> ซอสหอยตามมีตามเกิด
โอ้ถุงยากข้างนอกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปใส่น้ำใส่
อันนี้คือผัดเผ็ดแท้ๆเลยครับนี่เขาผัดเครื่องก่อน ทำด้วยหยอดน้ำหน่อยหนึงครับพี่น้อง เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยสุดยอดแล้วนี่สีสัน เบิ่งครับวันนี้ปลาไหลเฮาครับนี่ปลาไหลกรอบครับพี่น้องนี่
ลื่นนี่ครับอ๋อ
นะครับ สีเทแล้วเด้อเอาลงใกล้ๆเลยครับนี่ใกล้ๆเลยครับอ่าครับผม อ่าลองเลยครับนี่ปลาไหลกรอบเฮาครับผม
มันยังไงเราเห็นก็ให้เหรอ
ใกล้เบิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้อง
ตามด้วยนี่ครับผม
แต่แค่ว่าสู่แค่
นี่หัวหอมใหญ่ครับพี่น้อง
ก็มีก็มีหายบ่วงด้วย แล้วมีแต่ไข่นี่ไง ที่ห้องเราหยอกกัน
แดงจึ้งๆครับพี่น้อง หอมกลิ่นสมุนไพร
นั่นออกบ้านด้วยเหรอน่ากินนี่คือแห้งนะ โอเคที่ไหน
ผัดเผ็ดนะครับเนาะอันนี้เขาเรียกว่าผัดเผ็ด
จะได้ว่าเพียงแต่พัดเกียรติต้น
<laughs> สุดยอดครับ
อันนี้ร่างไหน ตั้งเก่าหมดเลย เห็นเขียนน้อยไว้แน่นก็ มันมีขาดเพราะก็ต้องไป
ตามด้วยรสมะห่างครับ
อืม
รสดีครับรสมะห่างครับ
ยังอ่ะ อู้ขึ้นซื้อเลย
รถ
ดีสี่บาทรถห้างคันละสองพัน
ใส่มุกอีก ใส่มุกอีกบาทนี่
โอ้มันก็บอกออกมันแกนด้วยเนี่ย
ช่วงหน้าหนาวมันแข็งแท้
รถทางไปซื้อน้ำร้านซ่อม
<laughs> ผู้ใดก็เนี่ยรถห้างเอาไหมนะ
รถห้างไปซื้อน้ำร้านซ่อม
มืดว่า
รถไม่ไปซื้อน้ำร้านเขาออกไม่ไม่พุ่นน่ะ อีหงมอเตอร์ไปพุ่นน่ะ
คิดว่าจะออกมาที่ก่อน
ชิมก่อน
จางมั้ย
เลยว่าพี่จะโตแม่
โอ้ปากกระแตก
ที่ออกมาแล้ว
หนาว
เสียบดิ
หนาหนาว
หัวแย่งเอาไว้
ไปฝันจังซั่นไปฝันจังซี่ไปนี่บ้านนี่ กันเรียกว่าเรา
จังสีนะครับ มาครับวันนี้เฮาขั้นตอนสุดท้ายครับใส่ผักครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟครับ
มันเงียบเฉย
โอ้มันบ่แม่นเป็นหยังก็ต้องใส่หลายเพราะประชากรคนหลายครับมื้อนี้ <laughs> ย่านบ่อิ่มกันครับ
พี่น้องไว้บ้านนะ
ประชากรหลายครับ เบิ่งเลยพี่น้องพุ่นนะเอ้ยผักเต็มหม้อ ได้หลายย้อนผักครับ พี่น้อง
มันเกิดขึ้นถึงมาเลย
โอ้ยพุ่นนะครับ พุ่นนะ เอาครับพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง สุดยอดครับ พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง
ภูมิไทยบ้าน
นี่คือผัดเผ็ดภูมิไทบ้านนะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลใส่ใจภูมิไทบ้านพร้อมด้วยครับ พี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามในช่องภูมิไทบ้านด้วยนะครับโอ้ติดอ่างแล้วครับพี่น้อง เว้ย
อย่ากดหนีแล้วสิ
<laughs> จะกดหนีกันเด้อ ครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็พากันกินข้าวครับพี่น้องเอามื้อนี้ผัดเผ็ดปลาไหลครับพี่น้อง
ยังบ่ได้บ่
ผัดเผ็ดปลาไหลครับผมแล้วก็ย่างหนูครับ
ป๊าดได้ให้กินมา
แจ่วบักกอครับนี่เอามื้อนี้ใส่แล้วเอาพี่น้องโอ้ย
เอาคำใหญ่น่ะเบิดนี่เลย
อุ้ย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 เอียงครับนี่คำเขาครับพี่น้องอุ้ยคักขนาดครับครับ มื้อนี้เฮามีตำบักหุ่งพร้อมครับ อันนี้ก็
เราไม่อยากเลย
บักหอยกินกับครับนี่
ใจ
หอยคันบักนาวครับพี่น้อง
ออกคอเลย ขนาดเป้าใครบ้านเลิกนะ
เอาปลาเฮาจัดไปเลยครับ
ไอ้เขยป่ะ
นั่นแหละชาเด็ดมันอยู่หันล่ะ
อืม
มันล่วงมันอยู่หันน่ะ
นี่
เอาเถอะเอา
ไหล มันเดือดไปใช่
โอ้
ไม่อาจเหนียวลังได้
โอ้ย
เลย
ตะแซ่บตะแซ่บ
อืม
สาขาเอ๊ะสาขา
สายเขียวด้วยนี่
คำขอบอกไงครับ
มาแล้วมาแล้ว
อืม
ของเขาเราเรียกว่า
แซ่บป่ะป๋า
หมดเท่านั้น
มาเลยครับเด้อพี่น้องมากินของกันกับภูมิไทบ้านครับ
สามกลุ่มว่าโทรมาหาข่อย มันก็กินกระดูกหมูหมาไง
โอ้ยมันสิเรียกหยังคือกันกับคนตัว
อืม
เอาก็ยังบ่เรียก
บอกว่าจังเลยบ่ได้
อืม
เอาเนาะคืออย่างเราแต่ว่า
ไปหาไกล
โอ้แต่แซ่บดอกพันไก่ จัดเลยครับเอ๋อจัดเลยครับคำแรก
อ้าปากแห้งบ่ได้ที่ซบ
เมื่อไหร่ผมว่ากินไว้
เดี๋ยว
แตก
<laughs> ที่สดแตกดิ
กินไว้เสียงไว้จะทิ้ง
แห้ง
โอ้เนาะ
ไอ้เบิดที่ดีเจ็บตัวไอ้
เน้นๆครับเน้นๆ
ยังแฝว
นะครับ ห่อนบ่ห่อนบ่
บักเดียวจ้ะ
โอ้
มันบักอยู่เฮียนบักเดียวจ้ะ
เป็นไง เป็นไงพี่
ฟังเสียงเหรอ
แซ่บ <laughs> แซ่บหรือห่อน เอามาครับพี่น้องมากินข้าวครับบรรยากาศเขาครับผม
ยางมาไหมไอ้
แล้วแม่สอบจะเอง
มามา
มากินข้าวเด้อพี่น้องเอามากินข้าวภูมิไทยบ้านครับ
ไปยังไง
อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ขายกูมือหนึ่งขายมาหาพัน
มาได้อครับพี่น้องกินข้าวครับพี่น้อง กินข้าวกัน
ว่ากันยาก
มาได้อกินข้าวกันนะพี่น้อง
อันนั้นน่ะล่ะ จูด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 
เอาได้อยู่นะไปตองเนี่ยนะไปได้เอาไม้ที่ตู้
ไอ้มันคนทางอื่นเนี่ยกูก็เชื่อแล้ว
อีหลี
พร้อมกันน่ะผมจะได้เพื่อนน่ะ
เอ้ยอันนี้ไปนี่ได้ตลอด
เดี๋ยว
ปีนี้จะเปิดก้อนมือ
เจ้า
เฮ้ยปีนี้หนูหลายเลยไกลข่อยว่า
ฮะ
หนูหลายอยู่เลยปีนี้
ไปปะ
หลายตรงไปทางทางมันหนีน้ำท่วมนี่จะอยู่ขึ้นมาป่าอ้อย
เอ๊ะแต่ผมล่ะ
เออไหลไป
อยู่ในนี้ตีพออยู่ปืนในปีกตัวแต่แล้วมาไป
ไปนะ
ผักท่านกินดอกสองนี่
เฮ้ยแกนี่เขา
แต่ของกินก่อน
เดี๋ยวมันเป็นปลาหน่อยมันเป็นปลาหน่อยปลาแบก ปลาหยาค่าเดี๋ยวมันไต่งูแล้วมันมีน้ำขึ้นตลอดเนี่ย
บ้า มันไม่แจงไหนก็
น้ำมันบกตลอด เดี๋ยวมันลุกมา